สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแบบรายปักษ์ <laughs> พูดติดติดขัดขัดนะคะ เป็นคลิปแบบรายปักษ์นะคะของเดือนมีนาคมนะคะ ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนายเป็นราศีพฤษภนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะธาตุดินนะคะ ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ เราจะเปิดภาพรวมนะคะ เป็นแบบไพ่สิบใบนะคะ แล้วก็จะมาดูกันว่าช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมนี้มีอะไรหรือสำคัญสำคัญ หรือข้อแนะนำอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภบ้างนะคะ เดี๋ยวมาสับไพ่ดูกันนะคะ โอเคค่ะ สิบใบนะคะ โดยชาวราศีพฤษภไพ่โดยรวมค่อนข้างโอเคนะคะ ใบแรกค่ะ <coughs> เดือนที่แล้วหรือว่าช่วงปลายเดือนที่แล้วฝ่าฟันอะไรกันมาหรือเปล่าคะ อาจจะมีการสูญเสียอะไรบางอย่าง สูญเสียสิ่งของ สูญเสียทีมงาน สูญเสียเพื่อนร่วมงาน หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยค่ะที่คุณแบบเหมือนฝ่าฟันกันมานะคะ ตัวนี้ รู้สึกไม่ดีกับการสูญเสีย แต่ว่าตอนนี้ก็คือเมื่อเมื่อเสียไปไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่แฮปปี้นะคะ บางครั้งการต่อสู้ฝ่าฟันเนี่ย มันก็อาจจะมีเรื่องที่อย่างเช่นสมมุติทำงานร่วมกันเป็นทีมอะค่ะ งานมันหนักมาก อาจจะมีเพื่อนร่วมทีมคนใดคนหนึ่งไม่ไหว แล้วก็คือออกไป หรือใช้งานอุปกรณ์ชิ้นนี้มันนานมากแล้วในการร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา แล้วมันเสียมันพังเสียหายไป แต่เมื่อมันเสียไปอะค่ะ ในตอนนี้หมายถึงว่าคุณสำเร็จไปแล้วนะ แต่ว่ามันก็ต้องเสียไปอะไรประมาณเนี้ยตัวนี้นะคะ ก็คือมีการต่อสู้ฝ่าฟันกันมานะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่แบบว่าคุณเสียไปหรืออุปกรณ์เครื่องอะไรที่พังไปนะคะ มันก็ยังนำมาซึ่งความรู้สึกแย่ๆ แต่มันก็ได้รับชัยชนะในตรงจุดนั้นมานะคะสำหรับไพ่ใบกลาง แล้วก็ไพ่ใบข้างๆค่ะ ในเดือนนี้นะคะ มีหลักๆก็คือมี Page of Cup นะคะ มีโอกาสดีๆนำมาหาคุณนะคะ ซึ่งโอกาสตรงเนี้ยจะเป็นโอกาสที่พาไปสู่จุดที่สูงด้วยนะ เพราะคุณได้ Queen of Cup ด้วยนะ หมายถึงว่าโอกาสที่เข้ามาตรงเนี้ยต่อให้มีอุปสรรคใดๆเข้ามาเนี่ย คุณสามารถที่จะหยิบจะจับโอกาสนี้ทำเงินได้เลยเนาะ เรามองว่าอย่างนั้น เพราะว่า Queen of Cup ยังมาพร้อมกับ Page of Coins ค่ะ หมายถึงว่า โอกาสเข้ามาเนี่ย เป็นโอกาสที่ดีแล้ว ยังเป็นโอกาสทำเงินด้วย เป็นโอกาสที่ทำเงิน เป็นงานที่ทำเงินเข้ามาด้วยนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสทำเงินขึ้นมาความคลุมเครือต่างๆเนี่ยคุณประคองถ้วยได้อย่างแม่นยำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไพ่ราชินีถ้วยนี่คือภายใต้กระแสน้ำที่แบบว่า ยึกยือยึกยือแล้วก็มีคลื่นลมนะคะคุณสามารถอยู่นิ่งเหนือ <coughs> โทษนะคะอยู่นิ่งในน้ำนั้นได้ก็แปลว่าคุณประคับประคองสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีอาจจะมีอะไรมากระทบบ้างแต่ว่าคุณสามารถเอาอยู่นะคะแล้วก็ยังมีไพ่ The Devil อะไรก็ตามที่คุณกำลังทำอยู่โฟกัสมันให้มากๆนะคะคุณมองแล้วเนี่ยว่าเป็นโอกาส ในการที่จะพัฒนาตัวเองหรือว่ามีโอกาสที่จะทำเงินเนี่ยไพ่ตัวนี้อยากมองว่าให้คุณทำจดจ้องจดจ่อกับมันมากๆเมื่อไหร่ที่มันทำเงินนะคะคุณจะผูกติดกับมันค่อนข้างยาวเป็นระยะยาวได้เลยนะ อยากให้โฟกัสกับมันมากๆเพราะว่าไม่ธรรมดานะคะไม่ใช่ว่าคุณได้ Queen of Cup อย่างเดียวนะ คุณได้ Queen of Coin ด้วยนะ สิ่งเนี้ยค่ะทำเงินได้สูงเลยได้ดีเลยคือได้ไพ่ของราชินีสองใบนะคะที่เป็นราชินีโอกาสแล้วก็เป็นราชินีเหรียญด้วยแต่คุณต้องผูกแล้วก็โฟกัสกับมันมากๆเลยนะคะตัวนี้แนะนำว่าต้องโฟกัสกับมันมากๆค่ะแล้วก็ <coughs> ความพร้อมในการทำไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ใช่คุณเป็นแค่ราชินีถ้วยคุณมีความพร้อมคุณมี Magician ด้วยหมายความว่าองค์ประกอบค่อนข้างครบถ้วนแล้วมีไม้มีดาบมีเหรียญมีถ้วยครบเลยก็คือคุณมีความพร้อมนะคะลุยเลยนะคะแล้วก็ มาพร้อมกับราชาดาบอีกต่างหาก ราชาดาบด้วยนะคะ ราชาดาบก็คือ คุณมีความคิดในการนำตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยค่ะคุณมาครบเลยนะคะเราบอกว่าคุณมีความพร้อมนะคุณมีราชาดาบคุณมีราชินีถ้วยคุณมีราชินีเหรียญด้วยอ่ะคือมาครบเลย นึกออกไหม เพราะฉะนั้นนะคะอะไรก็ตามเนี่ยที่กำลังคิดกำลังทำเนี่ยคือความพร้อมคุณค่อนข้างมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลงมือทำได้เลยแล้วก็อย่าลืมค่ะจดจ่อกับมันมากๆนะคะต้องจดจ่อกับมันมากๆเลยเพราะธุรกิจตัวนี้หรืองานนี้ถ้าคุณจะทำเนี่ยค่ะต้องจดจ่อมากๆค่ะ หรือทำไปแล้วนะคะไพ่ใบกลางเนี้ยถ้าไม่ใช่สูญเสียเพื่อนร่วมทีมหรือสูญเสียอุปกรณ์ที่ช่วยในการทำมาหากินในเดือนที่แล้วเดือนนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะเราบอกว่าคุณมีโอกาสเข้ามาแล้วนะคะโอกาสนี้เป็นการทำเงินด้วยคุณมีราชินีถ้วยด้วยที่อาจจะมีคลื่นลมเข้ามาแต่คุณประคับประคองโอกาสนี้ได้แถมคุณมีราชินีเหรียญที่งานเนี้ยมันทำเงินให้คุณได้เยอะแล้วแถมสำคัญต้องจดจ่อกับมันมากๆด้วยเมื่อคุณจดจ่อกับมันมากๆค่ะมันก็เป็นไปได้ว่าคุณจะแบบเหมือนหักโหมโฟกัสกับมันมากๆมันก็อาจจะสูญเสียอะไรที่สำคัญนอกจากสูญเสียเรื่องหมายถึงว่าเพื่อนร่วมทีมคนเครื่องจักรอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เสียสุขภาพจิตตรงจุดนี้ไปด้วยเรามองว่าอย่างนี้นะคะก็อาจจะมีเรื่องแบบนี้เข้ามาได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปนะคะเพราะว่าถ้าเราเกิดใช้งานนู้นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสเกิดอย่างเงี้ยขึ้นก็สตรองไว้นะคะแล้วก็ฝ่าฟันมันไปเพราะยังไงวิกฤตเนี้ยคุณก็จะได้รับชัยชนะได้เงินหรืออะไรอย่างที่ตั้งใจอยู่แล้วนะคะแล้วก็ได้อิสระอย่างที่คุณตั้งใจนะคะเพราะว่าไอ้สิ่งที่คุณเนี้ยมันคือสิ่งที่คุณมองเป็นเป้าหมายมานานมากแล้วเป็นไพ่ The Fool นะคะ คือคุณมองมันเป็นเป้าหมายมานานมากแล้วเนี่ย แล้วก็ภาพรวมตรงนี้อาจจะพาคุณไปถึงเป้าหมายได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะก็คือให้ลงมือทำนะคะ เมื่อพร้อมแล้วตรงนี้เราแนะนำว่าให้ทำเลยดีกว่าเนาะค่ะ แต่เพียงว่าคุณต้องจดจ้องมันให้มากๆเท่านั้นเองเนาะ แล้วก็อย่าไปกังวลกับการสูญเสียมาก มันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายของคุณนะคะ เป็นไพ่สิบถ้วย สิบถ้วยคือความสมบูรณ์นะคะ ทั้งครอบครัว เรามองว่าเป็นทั้งครอบครัวด้วยนะ เงินทอง ครอบครัวจะ happy เลยหมายถึงว่า สิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดไม่ได้ส่งผลต่อคุณคนเดียว เรามองว่าครอบครัวคุณเนี่ยค่ะ คนใกล้ชิดจะได้รับประโยชน์จากตรงจุดนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ ลงมือทำนะคะ อย่าไปซีเรียส มีคน support มีคนสนับสนุน จดจ้องมันให้มาก คุณมีความพร้อมอยู่แล้ว แล้วสิ่งที่ทำได้ แล้วสิ่งที่สำเร็จเนี่ย ส่งผลต่อครอบครัวคุณโดยรวมด้วยนะ ค่อนข้าง happy นะคะ ภาพรวมครึ่งแรกของราศีตุลนะคะ เอ้ย โทษนะคะ ราศีพฤษภก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคไหมคะ ราศีพฤษภก็รวมๆแล้วโอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นราศีอะไรนะจ๊ะ